สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนผู้ติดตามช่องเบอร์เทพมงคลนะครับ วันนี้เราจะมากล่าวถึง หลักในการ เลือกเบอร์มือถือนะครับ ก่อนอื่น ก่อนที่สมาชิก <coughs> ที่เพิ่ง จะเข้ามาศึกษาเกี่ยวกับเบอร์มงคลนะครับ แล้วยัง ไม่ ไม่มีความรู้ยังไม่ได้ศึกษาว่า แนวทางไหนมันถูกต้องหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ผมจะกล่าวอย่างนี้นะ อย่างเช่นบางคน เข้ามาแล้วยังสับสนว่าเอ๊ะ บาง บางคนก็ ให้ดูแค่เลขเจ็ดตัวท้าย บางคนก็บอกว่าต้องดูผลรวมนะอะไรประมาณนี้ ทำให้เรา บางคนเนี่ยยัง ลังเลว่าเอแนวทางไหนมันจะถูกหรือไม่ถูกนะครับ ผมเองผม <coughs> ไม่ไม่ได้ ตั้งตัวหรือบอกว่าแนวทางไหนมันถูกต้องหรือ ไม่ถูกต้องนะครับ ให้แต่ละคน ลองใช้ ปัญญานะครับของแต่ละคน วิเคราะห์พิจารณาแล้วก็ เลือกเอาเองว่าเราจะเลือกแนวทางไหนนะครับ เหมือน เหมือนเราจะซื้อรถเนี่ย ก่อนอื่นเราก็ต้อง เซอร์เวย์ศึกษาก่อนว่า เราเนี่ยเราชอบรถรุ่นไหนถูกไหม คำคนเนี่ยมันก็ มันก็พูดได้สารพัดละครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ช่าง หรือจิตรกร ปั้นรูปพระหรือรูปอะไรอย่าง งดงามวิจิตร แต่มันก็จะมีบางคนว่า ช่างตินะ มันก็หาข้อติได้ตลอดนะครับ มันขึ้นอยู่ว่าเรา เราแน่วแน่เราเชื่อมั่น ว่าที่เรามองเนี่ยมันสวยถูกไหม ถ้าเรามองว่าสวยคนอื่นจะติยังไงก็ ก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนอย่างรถ เราตัดสินใจเราจะซื้อรถคันนี้เราเราคิดเราตัดสินใจว่ามันมันดีแล้วเนี่ย คนอื่นจะว่ายังไงก็ช่างเขาเถอะครับเพราะว่าเขาไม่ได้มาขับกับเรา นะฮะ ผมมีความคิดแบบนี้นะครับ <coughs> ในส่วน ตรง ผลรวมแล้วก็ จะใช้กี่เลขอะไรประมาณนี้นะฮะ ของเรา เราจะ มีความคิดว่า เราจะต้องดูทุกเลขนะครับ แล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือ เรา ถือผลรวมเป็น สำคัญที่สุดนะครับ เพราะ ศึกษา ดูนะครับ ความหมายของ คู่เลขและผลรวมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ความหมายเดียวกันนะครับ ค่อยๆค่อยๆประมวลแล้วก็ศึกษาดูนะครับว่าแนวทางของเรามันเป็นอย่างนี้นะครับ เรามีความคิดว่า <coughs> ชุดตัวเลขเนี่ยในหนึ่งชุดเนี่ยมันก็คือเป็นเปรียบเสมือน ทีมนะฮะทีมอย่างเช่นทีมบาสเกตบอล ทีมฟุตบอลอะไรประมาณนี้นะครับ ในหนึ่งทีมเนี่ยหรือหนึ่งชุดตัวเลขเนี่ย มันก็จะประกอบด้วยหลายๆ หลายๆส่วนหลายๆตัว จะหาที่ มันมีตัวเลข เหมือนกันหมดเลย ไม่กี่ตัวเนี่ยหนึ่งตัวหรือสองตัวหรือสามตัวเนี่ยมันมันค่อนข้างยากเพราะฉะนั้น ในหนึ่งชุดตัวเลขเนี่ยมันก็จะมีตัวเลขที่ผสมกันหลายๆตัวนะครับ ยกตัวอย่างเหมือนในทีม กีฬา หรือทีมงานที่หรือที่ทำงานกันเป็นทีมอะไรประมาณนี้มันก็ต้องมี ตัวเลขหรือ บุคคลเนี่ยหลายประเภท ยกตัวอย่างเหมือนเหมือนเลขหลายตัวอะไรเงี้ยแล้วแต่ละตัวหรือแต่ละคนมันก็มีหน้าที่หรือมีความถนัดมีความชำนาญ แตกต่างกัน ยกตัวอย่างเหมือนทีมฟุตบอลเนี่ย ใช่ เขานับกันที่ประตูได้เสียหรือประตู ชนะกันที่ประตูนะครับ ถ้าบางคนอยากจะชนะยกตัวอย่างว่า เราอยากจะชนะเนี่ยเราก็ส่ง กองหน้าหรือคนที่ บุกเก่งๆ เพื่อจะทำประตูให้ได้เยอะๆใช่ไหมแต่ในทาง กลับกัน คุณไม่มีกองหลังเลยคุณส่งกองหน้าไป สิบตัวเลย คุณไม่มีกองกองหลังที่ดีๆ คุณอาจจะโดนโต้กลับคุณอาจจะโดนยิงประตูพรุนเลยก็ได้ถูกไหม ความคิดเราเป็นแบบนี้นะครับ แต่ละคนแต่ละ ตัวเลขเนี่ยมันก็มีหน้าที่แตกต่างกัน สรุปก็คือแนวทางของเราจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราจะถือผลรวมเป็น อันดับแรกนะครับ ทีนี้อ้าวบางคนก็เกิดความสงสัยแล้วอ้าว เห็นบางคนเขา เอ่อบอกว่าไม่ต้องไปคำนึงถึงผลรวมผลรวมเป็นเกณฑ์เป็นการเกี่ยว เกี่ยวกับการตั้งชื่ออะไรประมาณนี้ ความคิดต่างๆเนี่ย ขอให้ สมาชิก กองไว้ก่อนแล้วเราฟังว่าแนวที่แนวความคิดของเราเป็น แบบไหนนะครับ ตรงนี้มันเป็น จะเรียกว่าเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อก็ว่าได้นะครับ ว่าเราจะเลือกแนวทางไหน นะครับเพราะ ถ้าเราตัดสินใจเลือกแนวทางไหนเนี่ย เราก็ มุ่งไปในแนวทางนั้น โดยไม่ต้องไปสนใจว่า ปัญหาหรือข้อปลีกย่อยของอีกแนวทางหนึ่งเนี่ยมันเป็นยังไง ยกตัวอย่างเหมือนเราต้อง เราตั้งใจจะไปเชียงใหม่อย่างเงี้ย มันก็เราจะไปเชียงใหม่จากกรุงเทพเนี่ย มันก็มีตั้งหลากหลายแนวทางเส้นทางที่จะไปนะครับ เช่นเดินไป นะครับ ปั่นจักรยาน ขี่มอเตอร์ไซค์ สามล้อรถยนต์ อะไรประมาณนี้นะครับหรือเครื่องบินหรือทางเรือนะมันทางน้ำ จะบอกว่า สมมุติว่า ถ้าคุณตัดสินใจจะไปโดย เครื่องบินเนี่ย คุณก็ มี มีข้อ ปัญหาอยู่แค่ว่า คุณไปเช็คอินขึ้นเครื่องให้ทันเวลา คุณไม่ต้องไปสนใจว่า สะพานเดชา รถติดปิดสะพานหรือ ทางเลี่ยงนครสวรรค์น้ำท่วมไปไม่ได้หรืออะไรประมาณนี้ถูกไหมยกตัวอย่าง คุณ เพราะคุณเลือกแนวทางนี้ คุณก็จะไม่เจอปัญหาหรืออุปสรรค อีกแนวทางหนึ่งอันนี้คือยกตัวอย่างนะครับ ทำไมเราจึงคิดว่า <coughs> ผลรวมสำคัญที่สุด อย่างที่กล่าวเมื่อกี้ครับคือเหมือน ชุดตัวเลขเนี่ยมันจะเป็น ผลรวม ของทุกอย่างมารวมกันเป็นทีมนะครับ อย่างเช่นทีมฟุตบอลเก่งๆมันก็จะ มันมันจะประกอบด้วย ผู้เล่นประมาณนี้นะครับ เราไม่สามารถที่จะมีกองหน้าทั้ง ทั้งหมดลงได้หรือเราใส่กองหลังหมดเลยอุดประตูแต่เราไม่มีกองหน้าไปทำประตูอย่างนี้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยเรา เราก็จะค่อยๆ อธิบายให้นะครับว่า แนวทางของเราเนี่ยเรา ยังยังไงนะครับว่าทำไมเราเราจึงคิดแนวทางนี้มัน มันเป็นแนวทางหลักของเรานะครับเบื้องต้นเราจะ บอกว่า ช่องของเราเนี่ยเรา เราจะถือผลรวมเป็นอันดับแรกแล้วผลรวม ที่ดีของเราฟังไว้ก่อนนะครับเราค่อยๆศึกษาศึกษาจากเพจของเราก็ได้นะครับเราลงรายละเอียดไว้แล้ว ผลรวมที่ดีที่สุด ที่ในความคิดแนวทางของเรานะครับก็คือผลรวมห้าสิบหกนะครับ หกสิบห้า แล้วก็ห้าสิบห้า เรียงจากที่เราคิดว่าดีที่สุดมานะครับ ห้าสิบหก หกสิบห้า ห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ สี่สิบห้า ห้าสิบเอ็ด ประมาณนี้นะครับ ส่วน รองลงมาที่ในความคิด แนวทางของเราก็คือ สี่สิบ กว่าๆอย่างเช่น สี่สิบหก สี่สิบสี่ สี่สิบสอง สี่สิบเอ็ด ประมาณนี้นะครับ <coughs> ตรงนี้เอาวางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆศึกษา ไปนะครับ การเปลี่ยนเบอร์เนี่ย ขอแนะนำว่าก่อนที่จะเปลี่ยนเบอร์เนี่ย คือบางครั้งเราใช้มา นานหลายหลายปี บางคนเป็นสิบปี ไม่ ไม่ต้องใจร้อนใจใจเย็นๆ เรา เราศึกษาเราหา ตัวตนของเราให้ให้เจอก่อนนะครับเราจะได้ไม่ต้องไป ไปเปลี่ยนบ่อยๆนะครับ เหมือนเหมือนอย่างเช่น คือบางคน ยกตัวอย่างนะฮะคือเราไม่ได้บอกว่าแนวทางไหนถูกต้องแนวทางทางไหนไม่ถูกนะครับ จะจะยกตัวอย่างอย่างนี้ คือบางคนยังสับสนว่า เออดูแค่เจ็ดตัว แต่คำว่าผลรวมเนี่ยคือมันมันคือค่าผลรวมของเลขทุกตัวมารวมกันนะครับ บางคนที่ ใช้ทั้ง <laughs> สองแนวทางมาผสมกันโดยที่ไม่มีหลักคิดอะไรเลยอย่างเช่นว่า เออ ใช้ ให้ดูแค่เจ็ดตัวนะครับ แต่ผลรวมดีๆนะ เอคุณเองคุณยัง คุณยังสับสนอยู่เลยว่า เอ่อให้ดูแค่เจ็ดตัวแต่ทำไมต้องมาคำนึงถึงผลรวมนะครับเพราะฉะนั้น ความคิดนี้มันยังสับสนในในตัวคุณเองอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นมันมันไม่ได้เข้ากันนะครับเพราะฉะนั้น จึงบอกว่าเราจะเลือกเอาแนวแนวทางไหนเนี่ยให้มันใช้สักสักแนวทางหนึ่ง มันมันอาจจะถูกหรือไม่ถูก มันณวันนี้เราอาจจะยังไม่มีคำตอบได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ที่จะตอบได้ก็คือเวลานะครับ เวลามันชนะทุกสิ่งนะครับเหมือน นักวิทยาศาสตร์เอกของโลกที่ร่วมสมัยของเรานะครับอย่างฮอว์กินเนี่ย มีคนถามว่า ก่อนที่จะเกิด Big Bang Big Bang มันเกิดมา หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ล้านปีนะครับที่เกิด กาลเวลาขึ้นมา มีคนถามว่า ก่อนที่จะเกิด Big Bang เนี่ย มันมีเวลาไหม ฮอว์กินที่ ใช้ คือมีความพิเศษนะครับ <laughs> ว่า สื่อสารไม่ได้เหมือนคนปกตินะครับ เวลาจะสื่อสารเนี่ยก็ใช้ เครื่องช่วยนะครับคอม เครื่องช่วยแปลคำพูดอะไรประมาณนี้ ก็ตอบมาว่าผมตอบไม่ได้เพราะ ก่อนที่เกิด Big Bang มันว่างเปล่ามันไม่มีเวลานะครับ แล้ว ที่ผมพูดว่าเวลามันจะชนะทุกสิ่งก็คือมันไม่มีอะไรที่จะชนะเวลาไปได้ เวลาเกิดมาตั้ง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ล้านปี ทุกวันนี้ยังไม่มีอะไรที่จะชนะเวลาได้นะครับ แล้ว เวลามันจะ เป็นคำตอบมันจะพิสูจน์ เองว่าอันไหนมันถูกต้องอันไหนมัน มันไม่ถูกต้องนะครับเพียงแต่ว่า เราอยู่ให้มันถึงเวลานั้นหรือเปล่า ยกตัวอย่างอย่างเช่นเหมือนผมจะเคยพูดกับ ลูกหลานประจำนะว่า เช่นเรา เรามีอายุยืนๆเนี่ย เราก็ชนะ ชนะคู่แข่งของเรา เหมือนอย่างสุมาอี้เนี่ย ลบ ขงเบ้งหรืออะไรก็ไม่ค่อยจะชนะเลยนะครับแต่ผลสุดท้ายสุมาอี้ก็เป็นคนรวบรวม สามก๊กให้มาเป็นหนึ่งเดียวนะครับ แม้แต่ว่าช่วงเวลาบางช่วง อาจจะไปปลูกผักปลูกหญ้าปลีกวิเวกอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าผลสุดท้ายคือ เขาเป็นคนที่รวบรวม ก๊กต่างๆให้มาเป็นหนึ่งเดียวนะครับ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ ข้อมูลต่างๆเนี่ยถ้าสมาชิก ใจร้อนนะครับก็ลองดูจากใน ในเพจของเรา เบื้องต้น ไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ครับว่า ผลรวมอะไรมันดีเลขคู่ไหนมันเป็นคู่แดงคู่เขียวคู่เหลืองอย่างที่เขาคุยคุยกันนะยกตัวอย่างอย่างเช่น ที่ เราลงไว้นะครับก็คือหลักเลยก็คือ ไม่ให้มีเลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์ไปผสมกับตัวไหนก็เป็น เป็นคู่เสียนะครับ แล้ว ที่ควรจะมีก็คือเลขเก้าเลขเก้าไปผสมกับอะไรก็ดีนะครับยกเว้นไปผสมกับศูนย์ ศูนย์ก็จะ ดึงให้เป็นเลขเสียนะครับ วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ